เราเรียกว่า อาเซียน Harmonize คือระบบพิกัดของอาเซียนที่ยนอยู่บนพื้นฐานหกหลักของระบบ Harmonize แล้วทำไม อยู่ๆเรามาใช้แปดหลัก เดิมเราก็ใช้หกหลัก ดีๆทำไมเราถึงมาใช้แปดหลัก เราถึงมาดูว่าทำไมอาเซียน เราถึงมาใช้แปดหลักเป็นอาเซียน Harmonize เอ เอส ที เอ็น อาเซียน Harmonized Tariff Nomenclature เข้ามาแทนระบบ เอช เอช Harmonized System ซึ่งมีหกหลัก ทำไมครับเราลองมาดูเลย เห็นไหมครับที่เราเห็น เห็นคนไหมครับ คนนี้มันฝรั่งหรือคนไทย หรือคนเอเชีย
ฝรั่ง
ตัวมันใหญ่กว่าเราไหม
ค่ะ
ฝรั่งปกติตัวมันใหญ่กว่าเราไหม
ค่ะ
ใหญ่กว่าเราเยอะ แล้วปลายังใหญ่กว่ามันเลยเนี่ย ปลานี่ยังใหญ่กว่าฝรั่งเลย ไอ้ปลาตัวนี้ เขาเรียกว่าปลาฮาริบัต ปลาฮาริบัต พิกัดมันอยู่ในพิกัดหกหลัก ศูนย์ สาม ศูนย์ สองจุดสองหนึ่ง ปลาลิ้นหมาจับหาง ระบบ Harmonize หกหลัก ศูนย์ สาม ศูนย์ สองจุดสองหนึ่ง ปลาลิ้นหมาจับหาง เฮ้ยเมืองไทยเราเคยเห็นไหม ในเอเชียเราเคยเห็นไหม เคยกินไหมเคยเห็นไหม